นะครับ บัดนี้เราก็มาแกงปลากันเลย เดี๋ยวตำแจ่วกัน
โอ้หม้อเดือดแล้วนะใส่ปลาเลยไหมพ่อ
ใส่เลย
โอเค
เดี๋ยวใส่
นี่นะคะ FC ทุกท่านปลานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเทเลยนะคะ มันไม่ออกอ่ะ มันไม่ออก
เอาช้อน
เดี๋ยวเราจะรอ
รอเลยเราตำแจ่ว ว้าย
ขึ้นเลย I'm fine.
ไหนคนรอเลย
ฮะ
คนรอ
ใช้ไหนคนอะไม้อันนั้นไปไหน
คน
ไม้อันนั้นไป โอ้โห ตำพริกเสร็จแล้วเหรอพ่อ
เสร็จแล้วเอาใส่เลย
ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยตักใส่เลย
โอเค แล้วก็เอาตักพริกใส่เลยนะคะ นี่พริกเยอะๆ โอ้โห เยอะเหมือนโกรธใครมาเลย เยอะเหมือนโกรธใคร ใส่ไปเต็มไหม
มันจะได้เผ็ดไง มันจะได้เผ็ดหน่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
เผ็ดก็เผ็ดโพดแล้วนะ
เราต้องเตรียมน้ำไว้ล้างมือ
อีกแล้ว
เราเตรียมน้ำไว้ล้างมือ นะครับเครื่องปรุงเราก็ใส่เรียบร้อยหมดแล้วนะ เครื่องปรุงเราใส่แล้ว
พี่ขึ้นมาพี่ ท่าน มีไม่โดนได้ไง ใช้เวทมนต์พุทธังบังตา สาระนังบังตาโอ้มจงมองบ่เห็นค่ะ สุดโตจะได้เสย ถวายเป็นพกสมดา ทาง พระ ชาติ ได้ ใจ จืดจึบจืดจึบจืดจึบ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  ปึ๊บ ปึ๊บ ของฟรีที่เอาไม่หมด เฮ้ยเอาให้หมด
นะครับเราจะใส่ปีกล้วยนะครับเนี่ย ปีกล้วยนะครับ ปีกล้วยแกงใส่ปลานะครับปีกล้วยแกงใส่อะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งปูปลา
ใส่ปลาก็ได้เลย
นะครับ ไก่นะครับ ไม่ว่าไก่หรือหมูนะครับทำอาหารได้ทุกชนิดนะครับ
เอาเยมาดูเด้อ เอาเยมาดูเด้อจ้ะ
ผัดทอดก็ได้นะครับ
เยมาดูเด้อ มาด้วยค่ะจ๊ะ คือยาเฮงเลยอ่ะ นี่นะคะแล้วก็เอาอะไรนะ เอา
ปี
ปีกล้วย
ปลีกล้วย รู้จัก ปีกล้วยอันนี้นะ
เอาปีกล้วยใส่นะคะ มันปีกล้วยหรือมันปีกล้วย
เอาช้อนคนเลย
หาไม่เห็น
นะครับนี่ก็เป็นฝีมือน้องตองนะครับ
ค่ะ ไปอยู่ที่ไหน เนาะ แปะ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  ไปอยู่ที่ไหน เนาะ ชื่อไม่ต้องหา
ครับแล้วก็หม้อเดือดแล้วเราปรุงกันเลยนะครับ หม้อเดือดแล้วหอมหอม
จึงรอแก้วตา
นี่นะครับอันนี้ก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอาออกไปตักกินข้าวกันนะครับ
อุ๊ยอุ๊ยปะ
เริ่มกินข้าวเลย
อยาก
เอากินข้าวไหม
ติบข้าวมันเก่าอะนะ
มาเลย เฮ้ย
ต่อยคน พ่อ พ่อ
เนี่ย
พ่อถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ถ่าย
อ้าวอีพ่อ
อะไร
เดี๋ยวหนูตัดเสียงให้นะ
ร้อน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  เดี๋ยวนี้แบ่งไปให้คุณย่ากัน
ยู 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 Remember the guy.
โอ้ยทำไมร้อนแท้ คุณย่าก็อยากชดน้ำคุณย่า
นอนหมดแล้วเหรอ
ว้าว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 ร้อน
อะไร
ร้อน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 
ตากไว้สิ
ร้อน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 
อย่าเพิ่งเอาไปก็ได้นะ
ทำไม
ยายน่าจะล็อกประตู ยาย
ถ้าเรานานยิ่งเราก็ยิ่งร้อนแล้วเราก็นอน ก็ไปจะไปจุบบอง ขึ้นนั่งเลย เดี๋ยวพ่อก็จะเอาผัก
พ่อไม่กินเหรอฮะ
กิน เราก็อยากกินข้าว
ตึ๊ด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  ตึ๊ด
เฮ้ยเฮ้ย กิน ได้หรอ ครับเดี๋ยวลุงหว่างเอาแกงไปให้ คุณย่าก่อนนะครับ คุณย่าบอกว่าอยากจะชดน้ำแกงนะครับ